สวัสดีครับผมผม TumRacing Channel นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็กลับมาที่อู่ TNS เหมือนเดิมนะครับผมนั่งดูคอมเมนต์นะผมนั่งดูคอมเมนต์เกือบทุกคนแหละในเรื่องของเอ่อเบอร์โทรและราคาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะในคลิปนะครับมันมีบอกอยู่แล้วนะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปให้จบเลยนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมมาตอบอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็ผมก็ติดธุระทำงานอยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับล้างมือด้วยเจลให้บ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามกินอาหารนะครับอย่าไปใช้ช้อนร่วมกับคนอื่นนะครับผมป้องกันตัวเองแล้วก็ save ตัวเองเป็นห่วงครอบครัวของตัวเองด้วยนะครับคิดให้ดีๆนะครับผมโอเคก็คือผมไปนั่งดูนะครับในคอมเมนต์บอกว่าเชฟสามารถที่จะแปลงเป็น ดีแม็ก ได้ไหมนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูมันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่าเชื่อจะมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้นะนะครับแล้วมันก็มีมีทำขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับก็คือที่อู่นี่แหละ TNS เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างมีสองรูปแบบเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่ด้วยเลยนะครับสวัสดีครับพี่ดิว
อ้าวครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้วเขาอยากรู้ว่าเชฟมันแปลงเป็น ดีแม็ก ได้ไหม
ได้ดิทำได้คือคันนี้เริ่มต้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเออพอดีว่าเขาอะอยากได้รถที่ว่ามันแบบว่าเป็นโฉมใหม่ก็คือเขาปรึกษาว่าจะแปลงเนี่ยก็คือจากรุ่นเดิมเนี่ยที่มันเป็น Trailblazer นะเป็นเชฟตอนนี้เชฟก็มีกระแสที่ว่าที่เขาเริ่มแบบปิดตัวลงอะไรเงี้ยลูกค้าก็เลยมองว่าเออไหนๆมันก็คืออยากจะให้เป็นตำนานเกี่ยวกับเชฟอะครับก็เลยว่ามองว่าโฉมของตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยมันลงตัวผมก็เลยนำเสนอว่าเออเป็น สองพันยี่สิบ ลองดูเดี๋ยวเราจะทำให้แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ทำออกมาได้อย่างที่ลูกค้าที่ต้องการ
ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ MU-X นะ
ใช่ใช่
ให้ดูให้ดูด้านหลังก่อนดีกว่าจะได้ นึกภาพออกนะครับ เป็นตัวนี้อันนี้เขาเรียกเชฟอะไรนะพี่ดิว
อ่าเชฟ Trailblazer ครับผมตัวนี้
เอเปเลเซอร์
Trailblazer Trailblazer ใช่ตัวนี้จะเป็นรถ
อ่านะครับ
เอส ยู วี ครับผมของเดิมมันจะเป็นรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นรถแบบว่าเหมือนห้าประตูเนี่ยเป็นตัวรถครอบครัวนั่นแหละเขาอะอยากจะทำขึ้นมาให้มันดูเป็นโฉมใหม่เป็นของแบบตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเบื้องต้นลูกค้ามีมาอยู่แล้วตัว body เนี่ยเข้าหานะครับให้มันได้สัดส่วนกับตัวรถเนี่ยให้มันลงตัวกันมากที่สุดใช้หน้าของ สองพันยี่สิบเนี่ยแหละครับ
ข้างหน้าดีกว่าพี่ดิว
ได้ได้ได้
นี่นะครับ
ครับเนี่ยก็คือด้านหน้าเนี่ยขึ้นใหม่เลยครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับส่วน
ครับ
body ก็คือว่าแก้มก็คือเราจะทำการแปลงก็คือให้เข้ากับ body นะครับแล้วก็ในส่วนกันชนเนี่ยเราก็ทำเข้าตำแหน่งเดิมของเชฟเลยเหมือนเดิมครับจะเป็นตำแหน่งเดิมหมดในซับในทุกอย่างเนี่ยจะมีความแตกต่างกันจากตัวรถ isuzu อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ทางเราก็ได้มีการจัดวางก็คือตำแหน่งแก้มนะครับตัวเนี้ย
นี่
เพื่อที่ให้ตำแหน่งมันเข้านะครับผมใช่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 
ตัวนี้ก็สนิทเหมือนเดิมนะครับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ครับผม แล้วก็ตามพวกไฟตำแหน่งยึดขาไฟฝากระโปรงทุกอย่างเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเราก็จะทำการจัดยึดให้มันเข้ากับทรงเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเป็น เอส ยู วี ที่ออกมาจาก
ครับ
isuzu
ก็ทรงนี่ประมาณนี้เลยดู
ครับ
ยางใหญ่มากนะครับยางฮูเลยนะครับ ยางสนามเลยนะครับนี่ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อ่ะ ไปเดี๋ยวเรามาดูต่อ อันนี้เรามาดูของ
ด้านในเนี่ยคือว่าทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งอ่ะมันจะไม่ใช่ของเดิมเลยคือว่าตำแหน่งเนี่ยเราจะทำขึ้นมารับก็คือพวกแก้ม
ตัวแก้มตัวนี้นะครับ
อ่าด้านในด้านด้านแก้มด้านในน็อตยึดนะครับแผงจิ้งหรีดเนี่ยผมก็จะแปลงดัดแปลงขึ้นมาเพื่อทำขึ้นมาให้มันมีตัวปิดตัวอะไรให้มันให้มันเข้าส่วนกันไฟด้านหน้าก็จะมีตำแหน่งยึดตามเดิมนะครับผมก็ตัวแผ่นปิดด้านในเราก็จะทำให้มันมีเหมือนตรงรุ่นของรถเขามองว่าเชฟตอนนี้มันคือมันมันเหมือนแบบว่ามันเป็นตำนานไปแล้วไงครับก็คือเขาเลยมองว่าเขาอยากทำให้มันแหวกให้มันแปลกไปเลยก็โดยที่เขาต้องการแบบให้มันเป็นตัวเขาเองไงเขาเลยอยากให้เราทำออกมาให้ได้เราก็ทำออกมาให้ลูกค้าได้
อ่า อืม
แล้วก็คือเวลาเอาไปให้ทางคนอื่นทำเนี่ยเขาก็จะไม่งงเพราะว่าตำแหน่งทุกอย่างมันจะอยู่ในตำแหน่งเดิมใช่ครับ
มันเหมือนเดิมอืม นี่นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องของเชฟนะครับ
ใช่ครับผม
สองพันห้า โหหล่อมันแปลกตามากเลย <laughs> นี่นะครับ
เนี่ยด้านข้างความสนิททุกอย่างเราก็จะทำให้
อืม
คือถามว่ายากไหมตัวนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ไม่มากเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเรามีพื้นฐานในการแปลงอยู่แล้วไงของตัวรถที่มันเป็นทรงนี้อยู่แล้วแบบที่เราทำขึ้นมาเราก็จะค่อนข้างแบบว่าวัดสเกลทำอะไรให้มันให้มันได้ง่ายขึ้นครับไม่ไม่ยากมาก
ครับ ครับ นี่ผมดูเห็นนี่นะครับ พวกจุดยึดของฝากระโปรง
ใช่
ที่เห็นเห็นก็คือจะมีตัวเสริมขึ้นมา
ใช่ใช่
ให้มันลงล็อกของเดิมมัน
เพราะว่าที่ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นฝากระโปรงตัวคาร์บอนด้วยไงครับ
อ่าฮะ
เนื่องจากที่ว่าเป็นฝากระโปรงคาร์บอนในการปิดในการตั้งมันจะค่อนข้างแบบมีตำแหน่งที่มันต้องพอดีของมัน
ครับ
ถ้ามันแบบไม่ได้เดี๋ยวช่วงโอกาสที่ฝามันจะมีปัญหาในการเปิดเองอะไรเงี้ย
งบประมาณนะพี่คันนี้เท่าไหร่
งบประมาณคันนี้ที่ผมทำให้ลูกค้าไปเบ็ดเสร็จเลยนะครับคันนี้อะไหล่ก็คือทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จพร้อมติดตั้งทุกอย่างอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้ก็คือจะได้รถออกไปนี่เป็นโฉมหน้านี้เลยครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาท คือมีทั้งหมดเลยฝาด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ฝาฝาด้วยแล้วก็มีแก้มบังโคลนมีไฟมีกระจังหน้าทุกอย่างเราก็จัดให้เป็นเซตเลย
ครับ ทุกอย่างคือเป็นของใหม่หมดใช่ไหมพี่ของใหม่
ใช่ใช่ครับเป็นของใหม่หมดก็พวกทุกอย่างเนี่ยจะเป็นตามรูปนี้เลยแล้วก็เอามาทำดัดแปลงติดตั้งโดยช่างของเรารวมค่าแรงทุกอย่างจะอยู่ที่แปดหมื่นเก้าพัน
ครับ
ก็คือจบเลยครับผม
อืม แปดหมื่นเก้านี่คือแค่เฉพาะตัวหัวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เฉพาะตัวหัวอย่างเดียวครับผม
ตัวหัวอย่างเดียวนะรวมสีด้วยอะไรด้วยแต่แค่เฉพาะตัวหัวอย่างเดียว
ใช่ตัวหัวอย่างเดียว รวมสีทำทุกอย่างพร้อมเลย ใช่ใช่ครับรวมเฉพาะตัวหัวอย่างเดียวก็คือเบ็ดเสร็จจบอยู่เท่าในราคาที่แจ้งเลยก็จะได้รูปทรงออกมาเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
<laughs> คันนี้ก็จะเป็น New X อีกหนึ่งคันนะครับที่มันเป็นตัวใหม่ถ้าเป็นตัวแบบว่าสิบแปดแล้วเขาต้องการคือว่าอยากได้ช่วงล่างเนี่ยคือชายล่างเนี่ยให้เป็นสองพันยี่สิบกระจังหน้าเป็นสองพันยี่สิบนะครับเพื่อที่จะให้มันดูแบบไม่เหมือนใครลูกค้าต้องการคือให้มันดูแบบไม่ซ้ำใครทันสมัยขึ้นมาแบบดูแปลกไม่เหมือนใครอีกก็คือโดยที่เราจัดการคือทำกระจังหน้ากันชนหน้าเนี่ยให้มันเป็นตัวของสองพันยี่สิบเข้ามาบวกกันผสมพันธุ์กันเข้าไปอีก
ทันสมัยขึ้นมาอีก แล้วคันนี้เนี่ยพี่ดิวงบประมาณ
คันนี้งบประมาณก็คือว่าถ้าเราทำเบ็ดเสร็จเลยรวมกันชนกระจังหน้านะครับมีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับรวมเบ็ดเสร็จเลยชุดนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้า
ใช่ ห้าหมื่นเก้าพัน ก็คือจบทุกอย่างเรียบร้อยเลยของทุกอย่างเราก็จะเบิก
ทั้งทั้งหัวใช่ไหมพี่หรือว่าทั้งหัว
ใช่ใช่มาคือเฉพาะชุดหน้าที่เราแปลงเนี่ยก็คือจะมีกระจังเบิก
ไฟนี่ไม่เกี่ยวเนาะหรือ
ไฟไม่เกี่ยวครับไฟไฟเนี่ยลูกค้ามีอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยว ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งก็สวยเหมือนกันผมว่ามันประยุกต์
ใช่ ครับ
แล้วสามารถแปลงได้เยอะมากหลายอย่างเลยนะครับ
พอเราใส่เข้าไปมันก็จะดูกว้างความอ้วนของมันมันได้กันจากหน้าเดิมที่มันเป็นเหลี่ยมแหลมๆหน้าเดิมมันจะเป็นเรียวๆดูแบบเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งไปเลยอะครับ
เนี่ยครับ น่าเปลี่ยนไปเลยพี่
ใช่ก็ดูแปลกไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> คือสวยเลยอ่ะ
ใช่
อ่า นี่นะครับ
ครับข้างในคันนี้ก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างกระจังเรา
พวก อันนี้มันใส่ได้กันเลยไหมพี่
อ่าอันนี้ไม่ได้แต่เราก็จะทำเข้ามาให้มันได้เข้ารูปใหม่
จริงๆคือไม่ได้ใช่ไหมก็คือต้องแปลงอีกเหมือนกัน
ไม่ได้ครับจริงๆทุกอย่าง ใช่แปลงเหมือนกันตรงนี้เราจะแปลงทำให้เรียบร้อยเลยตำแหน่งยึดมียางปิดกั้นใช่ใช่ทุกอย่างใช่มียางปิดกั้นทุกอย่าง
นี่นะครับเพื่อนๆตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็แปลงขึ้นมาเหมือนกันให้มันยึดได้แข็งแรง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเจ้าของรถดีกว่า
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวนะ
นะครับ
สวัสดีครับบูมครับผมคือโดยส่วนตัวแล้วผมมีความหลงใหลในเครื่องดูดน้ำเหล็กอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าความคิดที่ต่างคือผมชอบหน้า All New สองพันยี่สิบ
ครับ
ตัวใหม่
ครับ
ซึ่งมันเฟี้ยวมากทีนี้ผมเลยปรึกษาทางที่อู่ว่าพี่เขาทำได้ไหมพี่เขาบอกว่าได้มาเลยผมก็ลองแล้วคือมันออกมาเนี่ยประทับใจมากชอบมากคือเขาเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะครับ
ครับผม
คือมันซึ่งจริงๆแล้วไม่มีที่ติคือชอบครับคือส่วนตัวเราชอบ
พี่คิดไหมว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย เคยคิดไหม เพราะว่ามันคนละสายพันธุ์คนละอย่างคนละแนวกันเลยนะ
ใช่ครับเคยคิดครับด้วยแก้มเอยแก้มมันก็ใส่ไม่ได้แต่ด้วยทางอู่เขาบอกว่าทำได้พี่มาทำได้เขาได้ทำการมีการตัดต่อให้ให้ซึ่งออกมาได้ลงตัวมาก
อ่า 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 เนาะ
ครับผม
คือเนี่ยนะผมชอบเลยว่าแบบ
ครับ
การมันจุดแปลงจุดยึดอะไรพวกนี้คือมันดูไม่ออกเลยว่าเป็นรถแปลงเนาะ <laughs> นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้สวยมากเลย ขับไปไหนมีคนมองไหมพี่ อันนี้
โอ้โฮเยอะมากเลยครับ
คนมองเยอะมากเลยนะ <laughs> สวัสดีครับพี่
ใช่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม ผมโอธนกิจสมูทครับผม
ครับ ก็พี่รู้สึกยังไงที่เอารถมาทำอย่างเงี้ยพี่ มีความคิดยังไง อันนี้คือความคิดพี่ป่ะ หรือความคิดทางอู่
ความคิดผมเลย
ใช่ไหมแล้วพี่คิดยังไงอ่ะ
ผมอยากผมอยากผมผมว่าผมชอบชายล่างมันสองของสองพันยี่สิบมันไง
ใช่ไหมมันสวยเนาะมันดูแบบดำๆสวยดีนะครับนี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ มันดูมันดูดุดี
ช่วงเนี้ย เนี่ยช่วงนี้มันดูดุอะอลังการมากเลย
ใช่ครับผม มันมองมามันจะแบบว่า มันมองไม่เบื่อรถมันใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ผมว่าไฟ มิว เอ็กซ์ ตัวเนี้ย มันก็ยังดูไม่ไม่เก่านะ
ใช่ใช่มันดูไม่เก่า
ก็ยังดูสวยดีนะครับตัวนี้
เพราะว่า เพราะว่าไฟข้างในมันแทบจะแทบจะเหมือนกันของสองพันยี่สิบเลยใช่ครับ
เนาะ นะครับ ตัวนี้
พอใจมากครับผมโอ้นี่งานเนียนมากครับ
สวยนะ เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วพี่ไม่เอาไฟอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ
ไฟผมว่าไฟมีเอ็กมันก็หล่อของมันอยู่แล้ว
มันแล้วแต่คนชอบเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ก็สวยเหมือนกัน มันจะเป็น
ใช่ครับ
ตรงนี้ อ่า
ก็เราก็ จะแหวกแหวกไปเลยไง
อ่านะครับ อันนี้ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบเป็นต้นอย่างให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่เขาอยากทำ
ใช่ครับผม
เออแบบนี้ เฮ้ยใส่แต่ชุดชายล่างกันชนหน้ากับกระจังได้ไหมก็นี่นะครับเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับผมเนี่ยได้แน่นอน
อ่า
<chuckles>
จะแปลงจากเชฟที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาแปลงเชฟเป็น D-Max สองพันยี่สิบได้ไหมก็นี่
สองพันยี่สิบ ใช่ครับผม
ได้เหมือนกันเออผมก็เอองงเหมือนกันเห็นครั้งแรกก็งงเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ใช่ <chuckles>
บ้าไปแล้ว
น่าจะคัน คันแรกในประเทศอะครับ
เนาะ
ใช่
เออบ้าหรือเปล่าใครที่ดูอยู่นะผมว่าใครที่ดูอยู่นะขับเชฟอยู่อยากจะทำแล้วเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับผม
มันสวยนะ
ใช่ครับมัน
อ่านะครับมันสวยดีนะครับ
มันมันเปลี่ยนไปเลยอะ
ยางเยิงอะไรมันใหญ่อะไรขนาดนี้นะพี่ยางฮูใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ครับยัง Hoosier ครับ
มันเป็นยางสนามเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพอดีอยู่กับที่บ้านรถใส่กระบะอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้อยากจะเอามาเฟี้ยวฟ้าวลองแหวกแหวกดูให้มันออกแนวอเมริกาครับ
อ่าอ่า อ่า
ครับก็เลยลองมาใส่เล่นดูครับ
ขับมานี่คือคนมองเต็มอะผมอะโอเคนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆมาดูแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเชฟแปลงเป็น
ใช่
D-Max หรือจะเป็น D-Max ตัวเก่าแปลงเป็น D-Max ตัวใหม่ สองพันยี่สิบ ก็สามารถทำได้หมดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
ครับครับ